สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับข้าวโพดอบกรอบนะครับตราโคโคริบอลนะครับตัวนี้เป็นรสปลาหมึกนะครับก็สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่ามันเป็นคำว่าอบกรอบนะครับตัวนี้ไม่ใช้วิธีการทอดนะครับใช้วิธีการอบกรอบ เพราะว่าของที่อบกรอบเนี่ยเวลากัดนะครับเฮ้ยมันได้ความกรอบมากกว่าวิธีการทอดนะครับก็เลยแบบว่าในฐานะที่คนที่ชอบกินไงของแบบอะไรพวกกรอบๆนะครับพี่ก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวลองชิมนะครับว่าตัวนี้มันจะอบดีหรือเปล่าแต่ก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้นะครับก็เขียนเป็นข้าวโพดนะครับ 36% ข้าว 32% ผงปลาหมึก 11% เนี่ย ในนี้นะครับมีผงปลาหมึกอยู่ 11% แล้วก็น้ำตาล 8% นะครับน้ำมันปาล์ม 8% แล้วก็เครื่องปรุงรส 4.2% แล้วก็เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน 0.8% ดังนั้นตามส่วนประกอบนะผงปลาหมึก 11% บวกเครื่องปรุงรส 4.2 ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ย เครื่องปรุงรสเขา 15.2 นะเฮ้ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเจ้าอื่นส่วนมากถ้าจะเยอะจริงๆอ่ะก็ 7-8% นะแต่ว่ามาตรฐานเนี่ยเขาอยู่กันประมาณ 5% นะครับเฮ้ยอันนี้ถ้าการตามส่วนประกอบรสชาติน่าจะเข้มข้นแกะมาชิมเลยจ้า โอเคนะครับกลิ่นปลาหมึกก็ได้อยู่นะ ไม่ได้แรงอะไรมากนี่ ธรรมดามากเลย คือ ไอ้ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ ถ้าเบนจำไม่ผิดนะ มันมีเจ้าหนึ่งขายถ้าจำชื่อเขาไม่ผิดคาราด้าใช่ไหม ว่างี้ พูดตรงนะ หลับตากิน เนี่ยไม่ออกว่าคาราด้าหรือนี้ดังนั้นเนี่ย รสชาติใกล้เคียงกันสูงมาก ทั้งในเรื่องความกรอบ ทั้งในเรื่องของรสชาติ มันเป็นโรงงานเดียวกันหรือเปล่าตอนนี้พี่สงสัยนะว่า มันเป็นโรงงานเดียวกันหรือเปล่าหรือว่า คนที่เขาผลิตเนี่ย เขามาแตกลายต่างหากคือถ้าเกิดใครเล่นไมโครโฟนจะรู้นะว่ามันมีไมโครโฟนยี่ห้อ AKG แล้วก็ออสเซีย เนี่ย คืออันเนี้ยเป็นบริษัทที่แบบว่าอะไร เมื่อก่อน AKG ไม่ถูกเทคโอเวอร์ไงแล้วคราวนี้ออสเซียไปเทคโอเวอร์เขาก็เลยไม่อยากจะถูกเทคโอเวอร์นะครับคนของบริษัทก็เลยเปิดอีกบริษัทหนึ่งแล้วก็เนื่องจากเป็นวิศวกรคนเดียวกันน่ะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับเฮ้ย คุณภาพของไมค์ใกล้เคียงกันนะครับไอ้นี่ก็เหมือนกันน่ะเฮ้ยโรงงานเดียวกันหรือว่าคนคิดเดียวแบบว่าอันเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ ดังนั้นก็คือบอกเลยว่า ถ้าหลับตากินเนี่ย ก็คือคาราด้านะครับถ้าจำไม่ผิดยี่ห้อนั้นชื่อคาราด้าดังนั้นก็เลยว่า เนี่ย กินแม่งหลายอันครับก็ยังรู้สึกแตกต่างดังนั้นเนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเฮ้ยเขามีความเกี่ยวข้องกันนะครับ แบบไอ้ใหม่ที่พี่อันพูดแบบเมื่อกี้ ดังนั้นเนี่ยถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะครับได้ความกรอบ รสชาติปลาหมึก แต่ มันกลายเป็นว่าไม่มี signature ไงเพราะมันเหมือนกับเจ้าอื่นเจ้าที่แล้วไงเจ้าก่อนหน้านี้ที่เขาดังอยู่แล้วไง แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่า มันไม่มีเอกลักษณ์อ่ะพูดง่ายคือคุณทำได้ดีเท่ากับ เจ้าแรกที่เขาทำนะครับโดยที่ไม่มีความแตกต่างแต่ว่าถือว่าโอเคนะอร่อยแล้วก็รสชาติใช้ได้ครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปแบบนี้ครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ